Google เหรอ
ใช่ครับ มันเจ็ดแปดร้อยดาวมั้งมันอยู่เซิร์ฟเรา
ไม่เจอวันนี้เจอสามร้อยครับไม่เจอ
ไอ้เคเควะ
เนี่ยเนี่ยเคเคก็ตึงนะพี่นะ
เค เค เฮ้ยผมเคยแพ้อยู่ตาหนึ่ง
เอ้ยต้องแก้แล้วแหละ
ร้อยดาวอ่ะตอนนั้นเก้าสิบดาวอ่ะ
แก้งั้นแก้
เฮ้ยโดนกับผมปะใช่ปะที่ผมไปเล่นยิงใช่ไหม
จำไม่ได้อ่ะที่มันหยิบนาธานมาป่าตอนนั้นแบบเลือกตัวผิด
อ๋อใช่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 โดนกับผมแล้ว
เฮ้ยแก้แก้หน่อยแก้หน่อยแก้หน่อย
เป็นน้องหลุยน้องหลุยเป็นเมียนมาที่เก่งมากไอ้หลุยมันเมียนมาไทยอะดิ ไอ้ดีวัยรุ่นเอาจริงเลยเหรอ
เอ้ยมันรับ skill พุ่งนะ
เอาจริงเลย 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 โอ้ยปอมไม่ปอมไม่เจ็บว่ะ จอยจอยจะตัดทบแล้ว
มา ได้เลยครับน้องชาย
ให้มันไปก่อนเลยครับตัวมันจะเติมไวเลย
ลงล่างนะลงมา
ไม่ได้ขับรถอยู่เลยนะที่ไปเห็นไหนมาต้องสร้าง
พี่บินมาดิดิเสียงอะไรมันเข้า
พ่อมึงจะขับเงียบแบบนี้
ไม่เอาผม
อ้าวโดนดิ
รถพ่อไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว flicker นะใช่ไหม
อ่าโอ้โหมันไม่ยอมฟิกแล้ว
ใจมันแข็งยังวะ
แม่เผลอไม่ได้
ไหนอะ
ผีนะ
จะบนจะบนในลุก รู้เรื่อง
เออ
ผมรีบแบบมานาหมด
ไอ้จอยติดแล้วนะ
ครับมาอยู่มา
จอยจอยติดแล้วปอเม็ด
เออโอเคงั้น
เดี๋ยวผมดึงมังกรไว้ได้
นะครับ
ดีดีก่อนดีก่อน
ฝากดีหน่อยนะ
เขาไม่เลี้ยงกี่วัน
ผมว่าจอยน่าจะเก็บบูมเหมือนกัน
ไปหาอี
จอยเก็บบูก่อนนะ
เอ้ยไม่ได้เก็บนะอยู่นี่นะ
กี่วะแม่งฟีดด้วย
เก้าพันแปดพันแปดพันมันจะตีเบิร์ดนะ
เดี๋ยวผมไล่
ห้าพันห้าพัน
เฮ้ยบอกฮิวแล้วบอกฮิวแล้วคาตัว
จอยติดจอยติด
เอ้ยจอนตีหมดแล้วเว้ย
เราเจ็บมากเราเจ็บมาก
เอาโคตรโลเลยโอ้โหไอ้เหี้ย
ไม่มี skill แล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่
เดี๋ยวผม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 มาอ่านแชทนะคุณดูผมขอเล่นเกมนี้ก่อนนะโอเคปะ อุ้ย
อุ้ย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  แรงจังข้างล่าง เมื่อคาโตโด
โดดแล้วเหรออยู่ในพุ่มอ่ะ
ใช่ อยู่นี่อยู่นี่
มันมันฮิวแล้วนะมันฮิวมาแล้วมันฮิว
มาเยอะนะ อืม
อีฟิกแม่อีฟิก
โอเคพี่
อีตายอีตายอีตาย
สวยให้มัน
อ๋อสวยครับ
คาโตน่าน่าจะบอกหิวกันมาแล้วนะ
โอเคครับ
แป๊บนึงนะม่วงม่วงกูดาวอ่ะรอรอผมแบบผมเบิร์ดใครไม่ได้ละ
ใจหายใจหาย
ไอ้ดุ๊กม่วงพี่อีกประมาณสิบวิอ่ะ กดแม่งก่อนไหม
เป็นอิสระแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวแม่งรวยเกินต่อแม่ง
มันมันไม่เอามันไม่ได้เอาฟิกมานะ
มันเอาอะไรมาเฮ้ยกูมีม่วงแล้วพร้อมแล้ว
ม่วงม่วงม่วงคืออะไรอ่ะ
แก้แค้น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  ผมกำลังไป
มามากูมามา
ลงเมื่อวานใช่ไหมสวย
ลงอยู่
สวย
ลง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 ตายตายตายม่วงคืออันติลูนอกครับอันติลูนอกที่มัน
ตายปะสวยพี่
อ๋อ
รัวๆ มันมันเป็นม่วงอะเหลืองเหลืองที่มัน ที่มันแบบ
เฮ้ยล่างล่างสามมีจอยมีจอยด้วย
อีไปนะครับ
โอเคครับมันสี่ละ อาอาจจะได้
เดี๋ยวผมไปช่วยผมกับผมก็รับป่าแล้วผมไปช่วย
โอ้เป็นใจลูกพี่กูจัด โอ้โห
มันสี่แล้วนะจอยจอยกับ อ่า
เออ
ไม่จอยอยู่ข้างในน่ะเจ็บแล้วน่ะ
คาโตอ่ะ
ให้ใจหมด
ยิงสองเหรอวะ
มันต่อไม่ได้วะ
ครับไป
เออฉันก็เจ็บ
นี่อีฟมันจะไล่โฟกูนี่
พี่ต้อจานเปล่าให้ไปใบหนึ่ง
ไอ้ดูเฟอร์เวสโลใช่ปะเต่าอ่ะ
ไม่มีสะท้อนนะเว้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันอะไอ
เออ ไอ้ที่โปโลโผล่กลางโผล่ล่างสอง
อันนี้เจ็บจัดเลยกระโตอ่ะไม่ใช่กระโตไอ้นั่นอ่ะ โอเวียอ่ะ
ไอ้ที่มันไล่โฟกูดุ
มีฟิกนะ
ไล่ไอ้เฮี้ยนั่นดิเออดูว่าแม่งดิ
ไม่รู้
จอยเข้ามาจอยเข้ามาจอยเจ็บจอยเจ็บ จอยตายจอยตายจอยตาย
ผมหมดแล้วใช่ไหมปล่อยไหม
ถอยก่อนไหมหมดแล้วนะ
เออไปกันไป
ล่างเล่นได้ใช่ไหมครับ ไอ้วอร์มล่างเป็นไงบ้าง
เอาแม่งเลย เดี๋ยวก่อน
สวย
เมธบูมอัน บูมเกิด
โอเค
วันนี้หนึ่ง
ผมกำลังไปนะใช่ไหม
มีมีกั้นสองวิสองวิ
คาโตครับกำลังไปพี่
ได้
เออกูจะไม่ไหวแล้วนะ
โอเคได้ได้บูได้บูได้บู
เออ สวยครับ
ช่วยช่วยผมเคลียร์กลางได้ไหมผมเจ็บมาก
แต่ละภาคีเข้ามา
โอ้โหครับ
ไอ้ลูกจอยหายทุก น่าจะฟาร์มแดงอยู่มั้ง
ผมไปแล้วนะผมตีแบบ
มันมามันมา
ไม่ไม่บูมมึงยังอยู่นี่
จอยยังไม่ตีแดงนะจอย
เนี่ย มันมีผู้สองมันมีผู้สองผู้หนึ่ง
เอออยู่แดงอยู่แดงอยู่แดงตีแดงอยู่
ได้ได้ขวาละ
ลองดี ไหว
ขาดห้าร้อยได้ขวัญ
วอร์มนะมีทุกอย่างเลย มีฟิกมีลูบี้
เดี๋ยวเดี๋ยววอลเดี๋ยววอลเข้าอีกทีนึง ดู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 
ไอ้สวยสวยสวยโอ้โหไม่
เฮ้ย
อุ้ยคิดเรา
ถึง
ผมไม่ฟิก โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรได้อยู่
ไอ้กินเจ้าอยู่บน
ไม่ได้ชวนโดนนะกูดาวดีนะ
เริ่มไม่สวยว่ะ
กูมานะ
กินอยู่บนนะกินอยู่บน
เออ
ไปทีด้วย
วอร์มบีบกลางได้นะเดี๋ยวพี่ค้ำไว้ให้
โอ้ย
เหมือนจะมี
บนสามบนสาม
เดี๋ยว
จอยด้วยถ้าว่าเหมือนจะมีจอยด้วย
หัวห้าตัวเลย
จอยอยู่นี่ครับจอยอยู่นี่จอยเจ็บจอยเจ็บจอยเจ็บ
เอ้ย
อ๋อสวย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 เฮ้ยอยู่บนห้าเลย
ผมเอาตายเลยนะเฮ้ยจอยตายจอยตายจอยตาย
สวย
ออกออกหลังป้อมกลางออกหลังป้อมกลาง
ดูหน่อย
โอเค
ตาดาว
ติดบนอยู่นะกำลังไปนะ
ส่งได้กันไหม
วอร์มรับพี่หน่อยวอร์ม
เออกำลังไป
มันก็กินแบบ
เล่นได้นะเว้ยไม่มีจอยแต่กูไม่มีม่วงแต่ก็ได้อยู่อะ
นี่ว่าเขา เป็นยืมนานครับ
เดี๋ยวกูเล่นหลังให้
แค่เกือบตาย
โคจะตาย
เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหเฮียเกนเจอร์แรงวะ
มันอยู่ไหมนี่
เอ้ยสวยแล้วสวยแล้ว เอาเกิด
อันดีสิบวิ
มีชนอยู่
จอยเพิ่งเกิดนะ
ผมพร้อมนะ
เดี๋ยว
จอยไม่มีบัฟเล่นเลย
เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
เอาคนก่อนได้เลยเว้ยผมว่ามันโลอยู่นะ
ผมรออยู่รออยู่
นี่นะขอตัวก่อน
เรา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 มาตีก่อนเนี่ย
เนี่ย ไอ้ที่อีฟเนี่ย
ไปป่ากันแล้วเสมอหล่อพี่เอ็ดดี้
เปิดเปิดเปิดมันก่อนได้มันน่ารำคาญจัด
อีอีไม่มีฟิกนะ
ไม่ได้เสมอครับ
นี่
เอาไม่มีฟิกหรอผมเอามันได้นะนี่
นี่ก่อนเลย
ใช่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 
ยังไง
สวยอีฟตายอีฟตาย
มีแค่นี้
จอจะรัดจอจะรัดก่อนจอจะรัดก่อน
ได้ต่อได้ต่อ
สวย
จอได้แล้วจอได้แล้ว
จอยอันตีจอยอันตีจอยอันตีแล้ว ผมหนี
เอาเอาพอวิ่งข้างหลัง ละเรียบร้อย
โอเวียสะท้อนนะเว้ยระวัง
เดี๋ยวสวยบูเกิด อุ้ย
เฮ้ยมันมันไม่ตายเนี่ยเฮ้ยยูตีก่อนโอ้
โดดใครวะสวย
ยมันมันดูดเลือดมันออกขวานมา
จอย
จอยสามแดนน็อต
ไปแล้วตัดคลิปก่อนโอเค
แล้ว
เออ จอยได้บู
นี่ก่อนครับ
เป็นตังวะโอเค
ยิงเหรอผมลืมทั้งหมด
เอ้าเอาอะไรวะ
ผมว่าจอยมันกลับบ้านตอนแรกอะ มัน
แอบแอบในบู
ซุ่มบ้าน
ก็มองข้างบน
สรุปชื่อชื่อชื่อให้ใหม่ แต่ไม่เอาชื่อเท็จ เอ๊ะไหมครับ
เกนเจอร์กูน่าจะเอาเซตเดือล่วงนะ เดี๋ยวกูลูบี้ให้
เอ็นเจมีฟิกปะผมเอาได้นะเว้ยรอบเนี้ย
สิบห้าวิอ่ะพี่พร้อมหมดแล้ว
อุ้ยอะไรวะเนี่ย งูแตกสัตว์
เอ้ยเอาป่ะป่ะป่ะ
ได้ได้ได้ผมตามอยู่
เดี๋ยวสวยสวยสวย
เฮ้ยสองตัวสองตัวอยู่ในเลสครับ
ดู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 
เฮ้ยขอจัด พลิกสองพลิกสอง
โอ้ผมมาไม่ทันว่ะแม่ง
โอเค
ช่วยหน่อยไป
วอร์มช่วยอยู่วอร์ม
โอ้ยเนี่ย ไอเมดเมดกับยิงไม่มีพลิกนะ
มัน เมดเมดฟิกนะเมดฟิกเหรอ
ยิงก็ไม่มียิงก็ไม่มี
โอเคสวยสวยสวย
ยิงก็ไม่มีฟิกเก็ตป่ะดุก
ยิงไม่มียิงไม่มีพลิกสองเลยตอนที่พี่เขาชนอ่ะ
เมดเมดกับเมดกับแกรี่ฟิกพร้อมกัน
What will I have left when the sun crow flies away and the dragon koi departs?
เกียร์ ยังวะ
Divine
จากอะไรเปล่า
เนี่ย
หลอดยี่สิบวิเกิด
ไม่กินนั้นเลย
พี่ยิงล่วงหมดเลยตอนเนี้ย
ตัวขึ้น โอเค
สิบแปดวิหลอดเกิด
น่าจะได้ตัดดูสักแป๊บหนึ่งเพราะจอยอยู่บน น่าจะได้เชลอยู่
เป็นหา ทำไง โอ้ โอ้
เข้าแล้ว
โอ้
สวยทำติดแล้วสวย
สโตนติดแล้วเอ้ยสวยดุ
พี่แมนได้ดู
หลอดหลอดขึ้นหลอดขึ้น
น่าจะได้ยิงแล้วโอ้โห
ไม่ไม่มีฟิกนะ
รับ
ไหนปะ
ไม่เป็นไร
อยู่รับอยู่
เอาเอา
ออก
พี่
หลอดได้
มาได้ป่ะดุ
จอยพี่จอย
ไม่ถึงน้องไม่มีฟิก
เอากูตายเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนี่หลอด
เออได้ได้ได้หลอดอยู่
เอ้ยจอยมันอยู่ข้างบนนะระวังมันเดินเข้ามา
ไม่ไม่จอยจอยอยู่ล่างจอยล่างน่า
ไม่มีเลือดแล้วนะ
อ๋อเหรอ
จะกลับบ้าน
ไม่มีเลือดแล้ว
ตั้งต่อได้เลยนะ สี่แต่มันไม่มี skill
นี้หลอดออกกลางไหมครับใช่ไหม
ใช่ครับรอครับโอ้โหเกนเจอร์แม่งยิงเจ็บชี
แต่ไม่กูอิ่มกันแต่ว่าดีใจ
เราเล่นทำหลอดได้นะ
คลิปคลิปบนแพ้นะ
ได้ผมทำให้
เดี๋ยวผมก็ไปทำฮะเอ้ยดูไอ้เมธเคลียร์เคลียร์มาเบอร์ก็ลงเอ้ยจอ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 ย
เฮ้ยแมน
จอยกดแล้วหมดแล้ว
จอยกดแล้วนะจอยไม่มีกด
เอ้ยล่างล่างสาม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 โลมโลมหายตัวเดียว เอ้ยเจอแล้วสี่สี่ตัวเดียวข้างบน
ระวังนะครับพวกผมอยู่ข้างบนหมดเลย อ่ะ
ทีเดียวให้แมน
มึงดักมันไว้ทางนั้นอ่ะโอ้ยตายจอยตาย
เออ
ไหน
หาเลือดแป๊บ
กลางจะเข้า
ได้
ดูหน่อยนะตรงกลางครับถ้ามันกลับมา
ผมผมยิงตายหมดเลยนะถ้าถ้าถ้าจะชนแล้วบอกผมนะเดี๋ยวผมฟิกเข้าไปยิง รอผมแป๊บผมเอาบนแป๊บ
เอาเลย
เฮ้ย
ไอ้เกนเจอร์ฟิก
อุ้ยเชี่ยแล้วก็ติด
เกนเจอร์ฟิกเกนเจอร์
ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น
รีบแป๊บรีบแป๊บรีบแป๊บ
เอาตัวหลุม
มา
ดันบนเข้าครับพอพอปะ
ผมรู้นะ ได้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 ระเบิดมาให้ได้บนอ่ะบนเข้า
ไม่ได้เกนเจอร์มัน
ไม่ระเบิด
ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เกิน
เอ้ยแต่อีกนาทีหนึ่งยังไงหลอดก็เกิดระเบิดก็ต้องหาย
เอ้ยขอขอบูดีวอม
Shine for the living.
วอมพี่ขอบูวอม
ถ้าเกิดหลอดเกิด
ทีม เค เค นี่คนลาวหมดเลยไหมหรือซื้อตัวมาจากทีมอื่นคนลาวหมดเลยครับ
มัน
เค เค
แรงขึ้นนะ ใช่
โฟกัสใช่ขอโฟกัสเกมตรงนี้กันผมไม่อยากแพ้เลยเดี๋ยวผมพวกผมจะไปกันละ
เอ้ยอันนี้งง
ไม่ไม่หมายถึงไปแข่งครับไม่ได้เลิก
เกนเจอร์เกนเจอร์ไม่มีฟิกนะ
อืมได้เอ้ย
เราไม่ได้เจอเคเคไม่เหรอมึงไง
เล่นในเว็บหนึ่งนะนี่ นั่นพี่เว็บกลางพี่แมนอยู่บน
รอนะมัน ถึงภาพนะ
Behold the power of a god!
กูไม่อยู่นะกูไม่มีอะไรเลย
เอ้ยมีวอล์กมีวอล์ก
พี่แมนไม่มีฟิกเกอร์
เออถ้าถ้ากั้นกั้นมันได้อะผมเอามันได้เลยไอเนี่ยผมยิงมันตาย
ลองดูลองดูเผื่อตาย
โอ้ไอ้นี่ไม่ตายอ่ะไอ้นี่มันโดดออกได้
โอเคโอเค
ต้องอีกตัวหนึ่งอ่ะไอ้ตัวม่วงๆอ่ะ
ไม่เป็นไร
อ๋อโอเคครับ
รอสามสิบวิต้องทำเว็บล่างมันพี่มาฝั่งทำล่างมาดิ
อันติ อันติอันติมาพร้อมหลอดเลย
ก็นี่ให้ให้เขาพานำไป
เอาอะไรนะ
พาพาไอ้ป่านไปทำล่างนะครับ
พายิงทำล่างหน่อย
เอ้ยมันจะเกี่ยวมันจะเกี่ยวมันจะเกี่ยวดูหน่อยดูหน่อย
เรายิงก็ได้ยิงก็ได้
มันเอา
เฮ้ยชิบหายแล้ว
หายแล้ว
ได้อยู่ครับ
เฮ้ยมันโดดไวจัง
เดี๋ยวนะ
รอเลย
รอสิบวิเที่ยวพี่ เจนเจเก้าพันหนึ่งผมน่าจะลงได้อยู่
เออ พี่พี่รูบี้พวกมันตายหมดเลยพี่มีเพชรเขียวแล้วตอนนี้
ได้
บอมดุกมันที่เผื่อมันจะเล่นหลอดไว้ มันเอาแล้วเนี่ยมันตีแล้วเนี่ย
ตีนะตีนะตีนะ ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
นำนำไปให้หน่อยดิ พี่หาอะไรเกนเจอร์กับรูบี้ก่อน
ครึ่งหลอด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 
เกนเจอร์ตายเกนเจอร์ตาย
โอ้สวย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  จอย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 ต้องหลอด
ไอ้ไม่รัด
ตายตายตาย
อ่าคุยเดี๋ยวนะ
ไม่หลอดได้หลอดไป
คลิปกลางเข้านะคลิปกลางเข้านะ
จะชนะแล้วเนี่ย
ว่าตายว่ะ
ที
โอ้ขอบคุณที่แบกครับผม
แม่งโดนกูรูบี้ทีเดียวหายเลยเกนเจอร์
โอ้ดีดีดี
แทงให้แทงให้แทงให้
อุ้ย
<laughs> เชียร์ยูเทิร์นยูเทิร์น
ลูนอกหยิบได้ทุกเกมไหมคะหรือหยิบกรณีเจอตัวประเภทไหนเล่นง่ายๆลูนอกถ้าถ้าเล่นแบบช่ำหยิบได้ทุกเกมนะครับลูนอกไม่
ไป
ปาซ่าดิวะปาซ่าดิวะ
แพ้ใคร
เอ็มเจ็ดเว้ยร้อยล้านเว้ย
เฮ้ย เดี๋ยวละเลยเหรอ
<laughs>
ร้อยล้าน
เอ้ย มีพาสปอร์ตยังไม่หมดอยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยววันที่หนึ่งเจอกันสนามบินเลย